สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับลิงตัวนี้ครับนี่นี่มันคือลิงครับ อ่าลิงเต้นนี่ครับ โอ้โอ้โอ้โหลิงเต้นแบบเชื่องช้ามากตัวนี้อ้าว กับเจ้าเป็ดดีกว่า อ๋อ อ๋อกับเจ้าโอลาฟดีกว่า แน่ซุปเปอร์ฮีโร่เราก็มีครับ อ๋อเต้นกัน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  เน่มีวัวอีกตัวหนึ่งครับ อ่าวัวแดนโชว์ดีกว่าครับวัวแดนโชว์ดีกว่า แน่ จับมือ อ่าถอยมาถอยมาอ่าต่อแถวเต้นกันหน่อย แน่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  อ่าแน่ แน่ อ๋อ ทำอะไรอีกครับแน่บับเบิ้ลบี อ๋อ เออ อ๋อมึงจ้างที่เล็กมาเดินครับเดินโชว์เลยครับเดินโชว์เลยครับ อ๋อ ก็อดซิลล่า อ๋อ กับควาย อ๋อ โอ้มีฉลามฉลาม เออฉลามฉลาม อ๋อฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย